สวัสดียามเช้าครับวันนี้เราจะไปที่งาน Car Coffee กันนะครับ
แล้วก็
แล้วแล้วไปกับรถคันนี้ครับผม ไปเจอกันที่งานได้เลยครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Car and Coffee Family นะฮะ
และทุกคนก็จะนำรถเก่านะครับมาจอดไว้นะครับเพื่อให้กับแฟนๆเนี่ยได้มาแชะภาพแล้วก็เก็บภาพกันนะครับสวยๆภายในงานนี้ด้วยนะครับ และเหล่าแฟนๆที่หลงรัก Lambretta ก็มาที่งานนี้ด้วยครับ
ดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เอารถอะไรมา
วันนี้เอารถนี่นะครับทีม เอส อาร์ กับ บี เอ็ม Harley
แหม
นี่ครับ มาเพราะเราพี่น้องกันต้องมาครับไม่มาไม่ได้
วันนี้มาทั้งหมดกี่คันครับ
มาสิบครับกลับไปบ้างกลับไปแล้วสอง
กลับไปแล้วบ้าง
ครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณแปดคัน
นอกจากมีคาแล้วนะครับต่อไปก็คือร้านกาแฟครับผมมีทั้งร้านบูคอปนะครับสโลบาร์นะครับจากร้านสติดื่มดำจากท่าตูมนะครับ Life Coffee สุรินทร์นะครับ และร้านสโลบาร์ที่ขนเมล็ด special มานับสิบล้านครับผม
คาเฟ่นะครับ
ว่ารู้จักเยอะทั้งฝั่งคนฟังแล้วก็ฝั่งคนเล่นนะครับ Autumn Leaves นะครับเดี๋ยวเราผมเปิด
นั่งจิบกาแฟนะครับแล้วก็ฟังดนตรีเพราะๆได้ในงานนี้เช่นเดียวกัน จิบกาแฟแล้วนะครับต่อมาด้วยอาหารเช้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นจีปังนะครับผมข้าวผัดปูกุ้งนะครับผมคุกกี้นะครับแซนด์วิชนะครับผมแล้วก็ข้าวต้มแห้งนะครับ
ปลาเผาเทอร์โบก็มานะครับ นี่นะ ครับ สวัสดีครับ เท่านั้นนะ น่ารักน่ากิน
สำหรับใครที่พลาดงาน Car and Coffee Family นะครับผม อย่าลืมนะครับติดตามหลงสุรินทร์ไว้นะครับผมหากมีความเคลื่อนไหวหรือมีการจัดงานเนี่ยเราจะแจ้งให้คุณทราบทันทีนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันครั้งต่อไปครับ